สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณครูนกยูงนะคะ คุณครูนกยูงมาพบกับเด็กๆในหน่วยการเรียนรู้เรื่องเสียงรอบตัวค่ะนะคะลูก เด็กๆคะ วันนี้คุณครูมีประโยชน์และโทษมาฝากเด็กๆนะคะลูกมาฟังเรื่องประโยชน์กันก่อนนะคะ ประโยชน์ของเสียงคืออะไรคะลูกทำให้มีความสุขใช่ไหมคะ จากการฟังเสียงเพลงใช่ไหมคะลูกนะคะ ได้ยินเสียงเพลงแล้วก็หัดร้องเพลงก็จะมีความสุข ได้ยินเสียงคุณพ่อคุณแม่เรียก ได้ยินเสียงคุณพ่อคุณแม่ เด็กๆก็จะมีความสุขใช่ไหมคะในเมื่อเรารู้แล้วคุณพ่อคุณแม่กลับมาหาเราแล้วใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆก็จะหลบ หลีกอันตรายได้ใช่ไหมคะลูก เมื่อได้ยินเสียงรถมาเด็กๆสามารถหลบได้ใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆไม่ได้ยินเสียงเด็กก็จะหลบไม่ทันใช่ไหมคะลูกนะคะ แสดงว่าประโยชน์ของเสียงคือทำให้เด็กๆมีความสุขใช่ไหมคะนะคะลูกมีความสุข แล้วต่อไปนะคะ มาฟังโทษของเสียงกันนะคะลูก เสียงเมื่อดังจนเกินไป เกิดการรบกวนนะคะลูกรบกวนการพักผ่อนของเรา เมื่อเราต้องการเงียบๆถ้ามีเสียงดังขึ้นมาเด็กๆ เป็นการรบกวนใช่ไหมคะ แล้วก็จะ เวลาเราฟังคอนเสิร์ตไปดูคอนเสิร์ตเสียงดังมากเกินไป ก็จะเป็นอันตรายต่อ หูของเรานะคะลูกนะคะ อาจจะทำให้แก้วหูเราหนวกอื้อแล้วก็หนวกได้นะคะลูกอาจจะทำแก้วหูแตกถ้าได้รับการกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงนะคะ แล้วเสียง แหล่งที่มาของเสียงก็จะเป็นเสียงคอนเสิร์ตนะคะที่ดังๆ เสียงเครื่องจักรกลต่างๆนะคะ เสียงเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านใช่ไหมคะลูกเห็นไหมคะ ถ้าเด็กๆได้ยินเสียงเด็กๆต้องทำอย่างไรคะ เด็กๆต้องหลีกเลี่ยงนะคะหลบไปให้พ้นเลยนะคะลูกแล้วเด็กๆก็จะไม่ได้ยินเสียงนะคะลูก คุณครูมีเรื่องมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้นะคะ มีทั้งประโยชน์และโทษของเสียงนะคะลูกสำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ